ครับนักเรียนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ไม่ว่าจะดูทาง YouTube หรือว่าดูทาง Facebook ก็ตามนะสำหรับวันนี้ คณิตออนไลน์ by เอ เอก เนี่ยนะก็มีแคลคูลัสม .หก มาฝากนะเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาเนี่ยต่อจากตอนที่แล้วนะตอนที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปก็คือในเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนะวันนี้เราก็จะมาต่อในบทประยุกต์นะของการหาอนุพันธ์ก็คือการเอาความรู้เรื่องการดิฟเนี่ยหรือหาอนุพันธ์เนี่ยมาใช้นะเอามาใช้ในเรื่องของอะไรเอามาใช้ในเรื่องของการประยุกต์กับความชันของเส้นโค้งนะอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราไปทบทวนเกี่ยวกับในเรื่องของความชันกันนิดนึงสมมุติว่านะครูมีกราฟ y เท่ากับ f of x อยู่นะตรงนี้ สีดำๆตรงนี้นะก็ไปลงพิกัดนะแกน x กับแกน y ตรงนี้ให้เป็น x ตรงนี้ก็จะมีพิกัดค่า y เป็น y ถ้าตรงนี้เพิ่มไป h ตำแหน่งนี้ x กลายเป็น x บวก h y ก็จะเพิ่มเป็นให้เป็น y บวก k นะดังนั้นเนี่ยตรงเส้นสีฟ้าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเส้นสีฟ้าเส้นตรงตรงเนี้ยก็คือเส้นตรงที่ผ่านจุด P กับจุด Q นะเส้นตรงที่ผ่านจุด P กับจุด Q เราก็สามารถจะหาความชันของ พี คิว ได้นะโดยใช้สูตรการหาความชันก็คือเอา ถ้าเรามีจุดสองจุดเราก็เอา y สองลบ y หนึ่งแล้วก็หารด้วย x สองแล้วก็ลบด้วย x หนึ่ง นะแบบนี้นะตรงนี้เราก็จะได้นะความชันของเส้นตรง พี คิว ก็คือ y ในที่นี้ก็คือ y บวก k ก็คือ f ของ x บวก h นะลบด้วย y ตรงนี้ก็คือ fx แล้วก็หารด้วย x ตรงนี้ x มากลบ x น้อยก็คือ x บวก h แล้วก็ลบด้วย x เราก็จะได้ความชันของเส้นตรง พี คิว ออกมาในที่นี้ก็คือเอามาลบกันนะตรงนี้ fx บวก h มันได้ y บวก k นะแล้วก็ลบด้วยตรงนี้คือ fx ก็คือ y นะก็จะเหลือตรงนี้คือ k แล้วข้างล่าง x กับ x ลบกันตรงนี้ก็จะเหลือคือ h นะก็จะเหลือ h นะตรงนี้เมื่อเราได้ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราได้ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ นำข้อมูลตัวนี้นะ ไปหาค่าความชันของเส้นสัมผัสต่อโดยวิธีการทำยังไงนะอ่ะเราจะเห็นว่าในรูปตรงนี้คือ พี คิว นะก็คือเส้นเส้นตรงที่ลากผ่านจุด P กับจุด Q ถ้าเราอยากจะให้ความชัน นะ ของเส้นสัมผัสมันใกล้เคียงกับจุด P มากที่สุดเราก็ทำการเลื่อนจุด Q จุด Q ตรงนี้เลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆจนกระทั่งให้มันเข้าใกล้มากที่สุดเราก็จะได้เส้นสัมผัสหลายเส้นมากนะอาจจะเป็นเส้นนี้ เลื่อนเข้ามาตรงนี้ อ่ะเป็นเส้นสีม่วง เลื่อนเข้ามาอีก ตรงนี้เป็นเส้นสีน้ำเงิน เลื่อนเข้ามาอีก สมมติตรงนี้เป็นเส้นสีเหลือง โอเคป่ะ เราทำการเลื่อนจุด Q ไปเรื่อยๆ สมมุติว่าจุด คิว เอ็น ก็แล้วกันเป็นจุดที่มันเนี่ยอยู่มาใกล้อยู่ใกล้จุด P มากที่สุดนะ อยู่ใกล้จุด P มากที่สุด สิ่งที่เราจะได้ก็คืออะไร สิ่งที่เราจะได้ก็คือความชันของเส้นสัมผัส เขียนกูเขียนย่อเป็น M นะ ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ความชันของเส้นสัมผัส เส้นโค้ง y เท่ากับ f of x เนี่ยนะ y เท่ากับ f of x ณ จุดสัมผัสในที่นี้ก็คือจุด P ที่จุด P ตรงนี้สมมุติว่าเป็น เอ่อ ตรงนี้มันคือ p x y นะ มันคือ p x y อยู่แล้ว x เป็น x y เป็น y ตรงนี้นะ ตรงนี้ที่จุด p x y ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ่อ เราก็ไปเอาความชันของเส้นสัมผัสมา อ่ะ เราจะหาเส้นสัมผัสเราไปเอาความชันของเส้น พี คิว มา ก็คือ fx บวก h ลบ fx แล้วก็หารด้วย h เราทำยังไงทำให้ไอ้ตรงเนี้ย h เนี่ยมันเข้ามาใกล้ตรงเนี้ยให้มันเลื่อนมาใกล้จุด P มากที่สุด ดังนั้นก็คือให้ take limit ให้ h เข้าใกล้ศูนย์นะ การ take limit ให้ h เข้าใกล้ศูนย์ตรงเนี้ยนะ ถ้าในกรณีที่เรามีมีเอ่อเส้นโค้งที่มีสมการหรือมีฟังก์ชันของเส้นโค้งอยู่นะ สมการคือ y เท่ากับ fx เนี่ย เราเอาไปหาลิมิตตรงเนี้ยนักเรียนต้องจำได้ว่าลิมิตของ fx บวก h ลบ fx หาร h h เข้าใกล้ศูนย์ตรงเนี้ย มันก็คือ f prime x นั่นเองนะ มันก็คือ f prime x นั่นเอง หรือมันก็คือการหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะ นั่นเอง โดยถ้าเราจะหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง เราก็ไปตรงนี้หมายความว่าเรามีเส้นโค้ง fx อยู่ เราก็ไปดิฟโค้งนะ ตัวนี้หมายความไปดิฟดิฟเส้นโค้ง ไปดิฟเส้นโค้ง เราก็จะได้ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งออกมา โอเคไหม เราก็จะได้ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะที่จุด P ออกมา ทีนี้ถ้าเขาให้หาที่จุดจุดอื่น เราก็แทนไปนะ จุด x เป็นอะไรเราก็แทนลงไปนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราจะต้องทราบก็คือถ้าเขาสั่งให้หาเมื่อกี้นี้นะความชันของเส้นโค้ง จะเท่ากับความชันของเส้นสัมผัสนะจุดสัมผัสใช่ไหมเท่ากับดิฟเส้นโค้งนะเท่ากับดิฟเส้นโค้ง แต่ถ้าเขาถามความชันของเส้นโค้งนะจุด x เท่ากับ a นะจุด x เท่ากับ a เราก็ไปหาอะไรแทน ก็ไปหา f prime a ความชันของเส้นโค้ง เส้นโค้ง ณ จุด x เท่ากับ a ก็จะเท่ากับดิฟเส้นโค้งเสร็จก็แทน x เป็น a ลงไปนะอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทราบอ่ะอันนี้เดี๋ยวครูสรุปเอาไว้ให้หนูนะสองข้อก็แล้วกันนะข้อที่หนึ่งจะหาความชันของเส้นโค้งก็ไปเอาเส้นโค้งเนี่ยมาดิฟนะข้อที่สองถ้าถามความชันของเส้นโค้งนะจุดสัมผัส x เป็น a ดิฟ x เสร็จก็แทน x เป็น a ก็คือหา f prime a นั่นเองโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันนะสมมุติว่าอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าให้ y เนี่ยเท่ากับ x ลบ สอง x กำลังสามอันนี้คือสมการสมการเส้นโค้งนะเป็นสมการเส้นโค้งจงหาข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งให้หาความชันของเส้นโค้งความชันของเส้นโค้งณจุดสมมุติเป็นจุด x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งอ่ะ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอืมเราก็อาศัยความรู้ว่าถ้าเราจะหาความชันของเส้นโค้งเราก็ต้องไปทำการดิฟเส้นโค้งเห็นไหมต้องดิฟโค้งดังนั้นตรงนี้คือ y ก็คือ f of x เราก็ไปดิฟก็คือหา dy by dx หรือก็คือหา f prime x มันคืออันเดียวกันนะแต่เราเขียนสัญลักษณ์ได้หลายแบบซึ่งตัวนี้เราไปดิฟดิฟเอ่อ x ลบ สอง x กำลังสามเทียบกับ x ดิฟผลต่างแยกได้นะอันนี้กูขอดิฟเร็วๆดิฟ หนึ่ง x ก็คือได้หนึ่งนะตรงนี้ดิฟลบ สอง x กำลังสามตบสามมาคูณกับสองกลายเป็นลบหก x กำลังสองก็ x กำลังสามก็เหลือ x กำลังสองอ่ะเราก็จะได้ความชันนะของเส้นโค้งออกมาแล้วแต่ว่าทีเนี้ยข้อนี้โจทย์เขาให้หาความชันณจุดณจุด x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งตรงนี้หมายความว่าณจุด x เนี่ยคือหนึ่งนั่นเองดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ไปหา f prime หนึ่ง f prime หนึ่งนะตรงนี้แทน x ด้วยเลขหนึ่ง หกคูณหนึ่งกำลังสองก็คือหก หนึ่งลบหกก็จะได้ลบห้าดังนั้นข้อนี้ความชันก็จะตอบลบห้านั่นเองนะ โอเคนะหนูก็ตอบเลยความชันจะได้ เท่ากับนะ x หนึ่งลบหก x กำลังสองอันนี้คือความชันณจุดใดๆแต่ถ้าถามณจุดหนึ่งลบหนึ่งเราก็ไปแทน x เป็นหนึ่งเราก็จะได้ f prime หนึ่งก็คือความชันณจุดหนึ่งลบหนึ่งนั่นเองก็คือลบห้าออกมานะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งทีนี้จากข้อนี้ตรงนี้ถ้าสมมุติมีคำถามถามต่อว่า แล้วสมการของเส้นตรงล่ะ อ่ะสมมุตินะ ถามหาสมการ ของ เส้นตรง ที่ ผ่านจุด เอ่อผ่านจุดเมื่อกี้นี้เลยจุดเมื่อกี้นี้ก็คือหนึ่งลบหนึ่ง คืออะไรอืมอ่ะสมมติโจทย์ให้หาสมการของเส้นตรงทีนี้เราก็ต้องไปย้อนความรู้ของม สี่ นะ นะตัวนี้สมการของเส้นตรงใช้ความรู้ม สี่ ความรู้ม สี่ ก็คือถ้าเรามีความชัน รู้ความชัน อาจจะหาสมการเส้นตรงนะต้องรู้สองสิ่งคือความชัน กับรู้จุดผ่าน จุดผ่านสมมุติว่าเป็นจุด เอ็กซ์ หนึ่ง กับ วาย หนึ่ง นะรู้ความชันคือ m กับรู้จุดผ่านเราก็เอาไปแทนในสูตรคือ y ลบ วาย หนึ่ง เท่ากับความชันวงเล็บ x ลบ x หนึ่งนะตัวเนี้ย นักเรียนจะต้องไปจำตรงนี้ให้ได้นะ ต้องไปจำตรงนี้เขาเรียก point slope point slope form นะก็คือจะหาสมการของเส้นตรงเนี่ยก็จะต้องรู้ความชันแล้วก็รู้จุดผ่านนะรู้สองสิ่งความชันแทนตรงไหนตรง m จุดผ่านแทนตรงไหน x หนึ่ง กับ y หนึ่ง เราก็เอามาเข้าสมการเนี้ยเราก็จะได้สมการเส้นตรงออกมาทีนี้อ่ะหนูมาดู หนูมาดูกัน เมื่อกี้นี้เนี่ยเราไปหาความชันของเส้นโค้งมาแล้วนะอ่ะย้อนไปดูนะเนี่ย ความชันของเส้นโค้ง ซึ่งมันจะต้องเท่ากับความชันของเส้นสัมผัส อืมลืมบอกไปว่า จำได้ไหมในรูปนี้ความชันของเส้นโค้งก็จะมีค่าเท่ากับความชันของเส้นสัมผัสเท่ากับดิฟโค้ง นะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขียนตรงนี้ อ่ะความชันของเส้นโค้งจะเท่ากับความชันของเส้นสัมผัส เท่ากับความชันของเส้นสัมผัส และเท่ากับดิฟโค้ง โอเคไหมดังนั้นเนี่ย เส้นสัมผัสกับเส้นโค้งตรงจุดสัมผัสมันจะมีความชันเท่ากันดังนั้นตรงนี้เมื่อกี้เราได้ความชันของเส้นโค้งมาคือลบห้า นะคือลบห้าใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยความชันของเส้นสัมผัส ก็คือลบห้าด้วยนี่ต้องจำเลยนะ m โค้งกับ m สัมผัสเนี่ยเท่ากันแล้วต้องเท่ากับ diff โค้ง นั้นตรงนี้ จุดผ่านรู้ไหมรู้จุดผ่านโจทย์บอกมาเลยคือหนึ่งกับลบหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราก็เอามาเข้าสมการ นี้นะสมการนี้ก็แทนตรงนี้ด้วย x หนึ่งกับ y หนึ่งลงไปนะเราก็จะได้สมการของเส้นตรงซึ่งเป็นเส้นสัมผัสออกมา โอเคป่ะนะได้สมการของเส้นสัมผัสออกมานะตรงนี้ก็แทนเลย y ลบ y หนึ่ง ลบลบหนึ่งก็เป็นบวกหนึ่งเท่ากับความชันคือลบห้า x ลบ x หนึ่งก็คือหนึ่ง นะตรงนี้จะได้ y บวกหนึ่งเท่ากับ ตรงนี้แจกไปเป็นลบ ห้า x ตรงนี้ลบคูณลบก็เป็นบวก ตรงนี้เราก็จะได้ ย้ายลบ ห้า x มาก็กลายเป็นบวก ห้า x บวก y ตรงนี้ย้ายห้ามาลบหนึ่งลบห้าก็เป็นลบสี่เท่ากับศูนย์อันนี้ก็คือ สมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนั่นเอง โอเคไหมนะดังนั้นเนี่ยใน concept ของเรื่องนี้เลยก็คือ ในเรื่องความชันของเส้นโค้งเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่านะ m โค้งนะเดี๋ยวทวนอีกรอบนะความชันของเส้นโค้ง จะต้องเท่ากับความชันของเส้น สัมผัส แล้วก็จะต้องเท่ากับ diff เส้นโค้งด้วย โอเคนะอันนี้คือ concept ที่หนึ่ง concept ที่สองก็คือการเมื่อเราได้ความชันออกมาเราก็ต้องหาสมการ หาสมการของเส้นสัมผัส การหาสมการของเส้นสัมผัส นะ เราก็ต้องรู้สิ่งสำคัญสองสิ่งคือความชันของเส้นสัมผัส แล้วก็จะต้องรู้จุดผ่าน อ่ะเมื่อรู้ตรงนี้ปั๊บก็เอามาเข้าสมการ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับความชันคูณด้วย x ลบ x หนึ่งเราก็จะได้ นะสมการของเส้นสัมผัสออกมานะ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกสักข้อกันละกันนะอ่ะสมมติตรงนี้เป็นตัวอย่างที่สอง อ่ะครูให้มีฟังก์ชัน y ซึ่งเท่ากับ fx คือ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะอันนี้โค้งแน่นอนเพราะเป็นเป็นสมการ เอ่อเป็นฟังก์ชันกำลังสองใช่ไหมเป็นฟังก์ชันกำลังสองเป็นโค้งพาราโบลาแน่นอนนะอันนี้เป็นสมการเส้นโค้ง อ่ะจงหาอะไรข้อที่หนึ่ง ให้หาความชันของเส้นสัมผัส ผมเขียนย่อๆนะ M ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งณจุดณจุดสองหนึ่งนะณจุดสองหนึ่ง นะก็คือให้หาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะที่จุดสองหนึ่งอ่ะข้อที่สอง ให้หาสมการของเส้นสัมผัส ให้หาสมการของเส้น สัมผัส เส้นโค้ง มันก็ต้องสัมผัสเส้นโค้งอยู่แล้วนะที่จุด สองหนึ่ง อ่ะนักเรียนลองลงมือทำก่อนนะแล้วก็ค่อยๆกดดูเฉลยนะนะทำคิดก่อนแล้วก็กดเฉลยดูอ่ะมาเลย ลองทำดูนะ อันดับแรก อ่ะเราจะตรงนี้คือเส้นโค้ง อันนี้คือเส้นโค้งสมมติกูวาดรูปเล่นๆก็ได้นะ นี่แกน x นี่แกน y อ่ะเส้นโค้งสมมติเป็นแบบนี้ อ่ะนี่คือเส้นโค้ง y เท่ากับ fx เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง อ่ะนี่คือเส้นโค้งนี้ทีนี้โจทย์สั่งให้หาความชันของเส้นสัมผัสที่จุดสองหนึ่งสมมติว่าสองหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือจุด P ให้หาสมการของเส้นสัมผัส อ่ะสมมุติว่าตรงนี้คุณตั้งชื่อเป็นเส้นตรง L ก็แล้วกัน นะเส้นสัมผัสเนี้ยนะจุดเนี้ยมีความชันเท่าไหร่แล้วก็มีสมการนะความชันเท่าไหร่สมการคืออะไร ดังนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเลยนะ ความชันของเส้นโค้งเราไปเขียนก่อน m โค้ง เท่ากับ m ความชันของเส้น สัมผัสแล้วก็เท่ากับดิฟโค้ง ดิฟโค้งเนี่ยนักเรียนเขียนสมการนี้ก่อนนะ m โค้งเท่ากับ m สัมผัสเท่ากับดิฟโค้ง นะดังนั้นเราก็ไปดิฟโค้งมาเลย เมื่อดิฟโค้งเราก็จะได้ m สัมผัสได้ความชัน ของเส้นสัมผัสเมื่อเราดิฟเส้นโค้งนะ ตรงนี้ fx อยู่ตรงนี้ดิฟแล้วได้ สอง เอ็กซ์ นะดิฟ x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ ดิฟลบ สอง เอ็กซ์ นะก็จะได้ลบสองดิฟหนึ่งค่าคงที่ก็จะได้ศูนย์นะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแทน แทน x ด้วยสองเนี่ยตรงเนี้ย x เป็นสองนะ เราก็จะได้ออกมาสองคูณสองลบสองก็คือสี่ลบสองได้สอง อ่าได้สองเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะนี่ข้อที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะข้อที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วต่อไปข้อที่สอง ไปหาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะสมการเราก็ไปเอา point slope form เมื่อกี้มาคือสูตรหากิน y ลบ y หนึ่ง m วงเล็บ x ลบ x หนึ่ง อ่ะเราก็แทนไป นะตรงนี้ ที่จุดอะไรจุดสองหนึ่งตรงนี้คือสองเนี่ยเป็น x หนึ่ง หนึ่งเป็น y หนึ่งนะเราก็แทน y หนึ่งด้วยหนึ่ง ความชันตรงนี้เมื่อกี้หามาแล้วได้สอง x ลบ x หนึ่ง x หนึ่งก็คือสอง นะเราก็ไปกระจายมา เราก็ไปกระจายมาก็จะได้ y ลบหนึ่งเท่ากับ สอง x ลบสี่นะแล้วเราก็ย้ายข้าง นะย้ายมาย้าย y มาด้านนี้ก็เป็นลบ y นะตรงนี้ลบสี่ย้ายมาบวกหนึ่งก็เป็นลบสามนะตรงนี้ก็เท่ากับศูนย์เราก็จะได้สมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งออกมาคือ สอง x ลบ y ลบสามเท่ากับศูนย์นั่นเอง นะอันนี้ก็คือตัวอย่าง นะตัวอย่างของการหาความชันของเส้นสัมผัสแล้วก็หาสมการของเส้นสัมผัส อ่ะเดี๋ยวดูโจทย์ต่ออีกสักข้อก็แล้วกันนะอ่ะข้อต่อไปกูให้เป็นข้อที่สาม สมมุติว่า เอ่อให้หาสมการ จงหาสมการ ของเส้นสัมผัส จงหาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง เส้นโค้งเนี่ยให้เป็น y เท่ากับ x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวกสี่ ที่จุด จุดสัมผัสให้เป็นสองกับสี่ อ่ะมาเริ่มเลย นะอ่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างไม่ได้ยากมากนะเพราะว่า เอ่ออันนี้ลงใน YouTube ก็จะเป็นโจทย์แบบ ไม่ไม่ได้ยากมากเกินไปก็เป็นพื้นๆทั่วไปที่เราควรจะต้องทราบนะเอ่อในเส้นโค้งเนี้ยนะ เราก็ต้องทราบก่อนว่าสมมุติว่า นะครูวาดกราฟ วาดย่อๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อที่หมดสมมุติว่านี่กราฟของ y เท่ากับ x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวกสี่ นี่วาดมั่วๆนะ เอ่อเสร็จแล้วเนี่ยตรงจุดสองสี่สมมุติว่าอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน นะจุดสองสี่ตรงเนี้ยสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งคืออะไร สมมุติว่าให้เส้นสัมผัสเป็นเส้น L สีเขียวนี่ นะถามว่าสมการของเส้นตรง L เนี่ยคืออะไรนะสมการของเส้นตรง L คืออะไร นะบังเอิญข้อนี้เป็น เอ่อเป็น กำลังสามใช่ไหมนั้นเขียนกราฟออกมามันก็จะไม่ใช่โค้งแบบพาราโบลาละนะเพราะเป็น ฟังก์ชันพหุนามนะกำลังสาม ดังนั้นเนี่ยอ่ะเราก็มาเริ่มกันเราก็เขียน สิ่งที่ต้องทราบก่อนนะความชันของเส้นโค้ง จะต้องเท่ากับความชันของเส้น สัมผัส จะต้องเท่ากับดิฟโค้งนะคุณจะเขียนตรงนี้ก่อนเสมอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ m สัมผัสออกมาเพื่อเอาไปหาสมการต่อ m สัมผัสหาตรงไหนก็ไปดิฟโค้ง นะไปดิฟโค้งก็คือดิฟเนี่ย ดิฟ y เท่ากับ x กำลังสามเนี่ย นะดิฟ x กำลังสามก็ได้ สาม x กำลังสอง ดิฟลบ สอง x กำลังสองตรงเนี้ยก็จะได้ลบ สี่ x ดิฟสี่ค่าคงที่ก็จะได้ศูนย์ นะอันนี้เป็นความชันนะจุด x y ใดๆนะเป็นความชันนะจุด x y ใดๆแต่สิ่งที่โจทย์ให้หาคือณจุด x เป็นสอง ตัวนี้เราก็จะได้ m สัมผัสนะ m สัมผัส ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งก็ไปแทน x เป็นสอง สามคูณสองกำลังสองคือสี่ ลบสี่คูณสองตัวนี้สิบสองลบไปแปดก็จะได้สี่นะก็จะได้สี่ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราได้ตรงนี้ออกมาได้ตรงนี้ออกมาเราก็เอาไปหา นะหาสมการของเส้นสัมผัสต่อนะวิธีการหาสมการเส้นสัมผัสก็คือเราก็ ก็แทนลงในสมการ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x หนึ่ง นะนี่ point slope form นะเอ่อตรงนี้คือ x หนึ่งคือสอง y หนึ่งคือสี่นะอ่าหนูมาแทน y หนึ่งคือสี่ ความชันคือเท่าไหร่คือสี่ ลบ x ลบ x หนึ่งคือสองกระจายไปเลยได้ y ลบสี่ตรงนี้เป็น สี่ x ลบแปดย้ายข้างไป สี่ x ลบ y เอ่อลบแปดบวกสี่ก็เป็นลบสี่เท่ากับศูนย์นะก็จะได้สมการของเส้นสัมผัสออกมานะก็จะได้สมการเส้นสัมผัสออกมาทีนี้ เอ่อเวลาโจทย์ให้หาความชันเนี่ยเราก็ต้องเอาความรู้เรื่องการหาอนุพันธ์ไปใช้เดี๋ยวจะให้ดูอีกข้อหนึ่งนะได้ยังเหลือเวลาได้อีกสักข้อหนึ่งให้เป็นตัวอย่างที่สี่ สมมุติว่าเรามีฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวกสาม หารด้วย x ลบหนึ่ง นะ เอ่อ a เป็นจำนวนจริง จงหาความชัน ของ เส้นโค้งณจุด เอ่ออะไรดีณจุด x เท่ากับ สามอ่ะสมมติข้อนี้คือระบุไปเลยว่าความชันของเส้นโค้งนะจุด x เท่ากับสามนะแต่ว่าบังเอิญเส้นโค้งของเราเนี่ยนะมันก็จะดูวุ่นวายนิดนึงเพราะว่า f(x) ที่เขาให้มาตรงนี้มันเหมือนกับมีเอ่ออะไรมาหารกันอยู่เห็นไหมเหมือนมี u หาร v อยู่แบบนี้เรามองแบบนี้ก็แล้วกันดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะหาความชันนะเราเขียนก่อนนะความชันของเส้นโค้งเท่ากับความชันของเส้น สัมผัสเท่ากับอะไรเท่ากับดิฟโค้ง ดิฟโค้งอ่ะบังเอิญข้อนี้ไม่ได้ให้หาเส้นสัมผัสให้หาความชันของโค้งพอดีนะเส้นโค้งพอดีนั้นตัวนี้เราก็ดิฟโค้งเลยนะดิฟเส้นโค้งทีนี้เวลาเราดิฟเนี่ยเราจะไปดิฟเหมือนเมื่อตะกี้นี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในรูปของ u หาร v นะเห็นไหมว่ามันอยู่ในรูปของ u หาร v นั้นเวลาเราดิฟเราก็ต้องใช้สูตรดิฟผลหาร นะดิฟผลหารจำได้ไหม ดิฟ u หาร v diff u หาร v by dx นะท่องว่าไงล่าง diff บน ล่าง diff บนลบบน diff ล่าง แล้วก็หารด้วยล่างยกกำลังสอง เห็นไหมเราก็ต้องไปเอาสูตรเนี้ยมาใช้นะ diff ผลหารก็คือล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองนะอ่ามาเลยนะทำตามสูตรเลยนะล่างคือ x ลบหนึ่ง diff บนคือ diff x กำลังสองบวกสามลบบน x กำลังสองบวกสาม diff ล่าง diff x ลบหนึ่งหารด้วยล่างกำลังสอง x ลบหนึ่งกำลังสองนะตรงนี้เราก็จะได้ความชันของเส้นโค้งออกมาเรา diff ให้เรียบร้อยนะ diff ให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะได้ x ลบหนึ่ง ก้อนนี้ก็ diff x กำลังสองก็จะได้ สอง x diff สองข้างที่ก็จะได้ศูนย์ ตัวนี้ diff x ได้หนึ่ง diff ลบหนึ่งข้างที่จะได้ศูนย์ นะเสร็จแล้วเราก็หารด้วย x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองตรงนี้คือความชันของเส้นโค้งณจุด x y ใดๆแต่ทีนี้ถ้าให้หา x เป็นสามเราก็แทน x เป็นสามลงไปนะ แทน x เป็นสามตรงนี้สามลบหนึ่งได้สอง สองคูณสามเป็นหก นะตรงนี้สามกำลังสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ตรงนี้หารด้วยสามลบหนึ่งคือสอง สองกำลังสองได้สี่ นะตรงนี้ก็จะได้สิบสองลบสิบสองก็คือศูนย์ ศูนย์หารสี่ก็คือศูนย์ดังนั้นข้อนี้ความชันเป็นศูนย์ แสดงว่าเป็นเส้นตรงเนี่ยเป็นเส้นตรง เส้นโค้งเนี้ยมันเป็นเส้นสัมผัสเป็นเส้นตรงที่มีความชันเป็นศูนย์ด้วย นะ เส้นสัมผัสก็จะมีความชันของเส้นเท่ากับเส้นโค้งก็คือความชันเป็นศูนย์ก็คือไม่ชันเลยนะก็คือไม่ชันเลยก็คือความชันจะเท่ากับศูนย์ โอเคไหม โอเคอ่าสำหรับวันนี้ก็ เรียนในเรื่องของความชันของเส้นโค้งแล้วก็การหาสมการของเส้นสัมผัสเพียงเท่านี้อ่าวันนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนกลับไปทบทวนนะกลับไปทบทวนการหาความชันแบบต่างๆนะแล้วก็การหา สมการของเส้นตรงที่เราเรียนมาตอนม สี่ ด้วยนะ อ่าวันนี้ก็สวัสดีครับ